สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกเจ็ด นะ อ่า ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกา และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ กันยาถึง ยี่สิบสอง ตุลานะคะ อ่า ของแม่หมอดูได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีตุลในเดือน ในเดือนกันยายนนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะ King of Swords The Sun แม่หมอว่ามันเป็นโอกาสจังหวะดีของคุณนะ ในเรื่องของ การเลื่อนขั้นตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับการโปรโมท ให้ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ตอนนี้มันเป็นโดยเฉพาะคนที่รับราชการหรือ เอ่อทำงานเกี่ยวกับพวกแวดวงการเมืองการปกครองนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้ขยับฐานะ ขยับตำแหน่งมีเกณฑ์ได้รับการทาบทามให้เข้ามาทำงานในตำแหน่งที่สูง พูดง่ายๆว่าตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างจะปังสำหรับคุณมากเลยนะคะ ได้งานที่ถูกใจ ได้งานที่ ที่ตรงกับที่ตัวเองต้องการนะคะ ที่สำคัญในเดือนนี้นอกจากงานเด่นแล้วเนี่ย งานเด่นไม่พอคุณยัง ปังในเรื่องของความรักและการเงินด้วยนะ โอ้ ราศีตุลค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ การงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ มีชื่อเสียง การงานคุณอาจจะมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ คุณไม่ต้องกังวลเลยนะ ความรักมีเกณฑ์จะได้พบรักใหม่ จะได้พบรักใหม่ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะได้พบรักกับ คนที่อาจจะเป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ แต่เป็นคนที่ มีลักษณะแบบว่าตัวสูงใหญ่อะค่ะผิว ผิวไม่ถึงกับดำมากนะคะ ผิวอาจจะเข้มๆหรือออกขาวๆได้ เป็นคนที่มีความห้าวหาญ มีความมุทะลุ มีความดื้อ มีความอีโก้ มีความขี้หึงขี้หวง มีความขี้สั่งการ อาจจะเป็นคนที่มียศมีตำแหน่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งทางทหาร หรือตำแหน่งทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มี มีหน้าที่ตำแหน่งที่มั่นคงมากนะคะ คือถ้าคุณผู้หญิงคุณจะได้เจอเจอคนเนี้ยค่ะ เป็นคู่ครองเป็นรักครั้งใหม่และคุณมีเกณฑ์ จะได้เป็นเศรษฐีนีนะคะ นั่งกอดเงินกอดทองนะคะ <laughs> นั่งนับเงินนับทองอยู่อย่างมีความสุข พูดง่ายๆว่าสามีเลี้ยงนะคะ เพราะว่าสามีแบบ งานก็ดี ฐานะก็ดี เงินก็ดี ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชาย คุณมีเกณฑ์จะได้เจอเจอเศรษฐีนี เศรษฐีนีในประเทศนี้ก็มีเยอะแยะเนาะ คุณจะได้เจอเจอคนที่ผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมาแล้วนะคะ อาจจะมีลูกติดหรือไม่มีลูกติดก็ได้นะ แต่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่ง มีโภคทรัพย์ มีเงินทอง มีข้าทาสบริวารที่พรั่งพร้อมนะคะ คุณจะได้พบรักกับคนคนนี้ และอาจจะหมายรวมถึงเขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะ อาจจะมีชื่อเสียงแบบ เคยเป็นคุณนายมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะคะ เอาเป็นว่ารักครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะคะ ปังปังนะคะ เด่นดังนะคะ ทั้งชื่อเสียงเกียรติยศเงินทอง ความสุขสบาย ความรักครั้งใหม่ที่คุณจะได้มาด้วยนะคะ พอแล้วบอกเราดูห้าใบนี่ก็บอกแล้วบอกว่ามันดีดีมันดีไปหมดแล้วเนาะ แต่เขาบอกว่าคุณน่ะ ไม่ว่าในความดีเนี่ยมันก็ต้องมี ต้องมีเขาเรียกว่าข้อเสียอยู่เนาะ ข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียแหละ มันจะมีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสียอะไรก็ก็ไม่ใช่ เอ่อในความดีของคุณน่ะ ตัวตนของคุณน่ะ เป็นคนที่ อารมณ์ร้อนน่ะ อารมณ์ดื้อนะคะ อารมณ์หยิ่งทรนงมาก อารมณ์แบบแตะไม่ได้อ่ะ คุณอาจจะต้องลดความตรงของคุณลงนะคะ ลดความแข็งของคุณลง ลดความเย่อหยิ่งของคุณลง ถ้าคุณเป็นคนขี้หึงขี้หวงขี้จุกขี้จิกอ่ะ คุณต้องลดลดลงบ้างนะคะ ถ้าคุณลดลงไม่ได้เนี่ย คนของคุณจะต้องเป็นคนที่เลือกที่จะเงียบได้ ไม่งั้นมันจะอยู่กันยาก นะ แต่ถ้ามันเป็นตัวของคุณเอง หรือถ้าคู่ของคุณเป็นลักษณะแบบนี้ คุณอาจจะต้องเลือกที่จะเป็นฝั่งนิ่งๆนะคะ เนี่ยกอดเหรียญไว้พอแล้ว <laughs> เอออยากช้อปปิ้ง อยากกิน อยากซื้อของอะไรก็เต็มที่กับชีวิต แต่ถ้าเขาจะบ่นเขาจะจุกเขาจะจิกก็เรื่องของเขาก็ปล่อยเขาไปนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะ อาจจะต้องเลิกที่จะเป็นคนขี้จุกขี้จิกไง เขาอาจจะเป็นคนที่มีงานที่ต้องทำเยอะแยะ เขาอาจจะไม่ชอบให้คุณมานั่งบ่นนั่งจุกนั่งจิกกับเขาก็ได้ไง ดังนั้นตรงนี้แหละค่ะที่คุณอาจจะต้องปรับตัวเองสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวัง อาการร้อนในนะคะ ร้อนในที่อาจจะเกิดกับคุณบ่อยๆได้ด้วย อารมณ์ของคุณก็เป็นคนร้อนมุทะลุดื้อหยิ่งทรนงนะคะ ความหยิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแหละค่ะ แต่ถ้าความอีโก้มันมีมากเกินไปมันจะไม่ดี นะ ก็อาจจะลดลดอีโก้ของคุณลงบ้างก็ได้นะคะ คือหมายความว่าถ้าครอบครัวมันมีความสุขแล้วว่าคุณไม่จำเป็นต้องมาอีโก้กับคนในครอบครัวไง ถูกปะอยู่กับครอบครัวไม่ต้องสวมหน้ากากไม่ต้องมีอีโก้ทำตัวแบบสบายสบายนะคะแต่งตัวเออเสื้อยืดกางเกงขาสั้นกินอะไรก็กินทำอะไรก็ทำทำสวนด้วยกันทำอะไรด้วยกันให้มันแบบสบายสบายนะคะไม่ได้อยู่ที่ทำงานที่จะต้องมานั่งเก๊กท่าเก๊กหน้าตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในครอบครัวเนี่ยก็ปลดปล่อยระวางสิ่งเหล่านี้ลงบ้างนะคะความรักของคุณก็จะชื่นมื่นนะอันนี้ก็เนี่ยตามหน้าไพ่เขาก็บอกว่าความรักมันดีแหละแต่อย่าให้ความรักมันรู้สึกว่าจืดชืด อย่าให้ความรักมันรู้สึกจืดชืดเพราะคุณเอาความมีอีโก้ความสวมหน้ากากความอะไรที่ในที่ทำงานมาไว้กับครอบครัวเออไม่ต้องเอามาไว้ในครอบครัวนะคะแล้วความรักของคุณก็จะสุขชื่นมื่นนะ ใครที่รอสอบราชการเอ่อรออะไรเนี่ยคุณจะสุขสำเร็จดังสมใจหวังและใครที่รอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็จะได้ใครที่รอคนทาบทามเชิญมาทำงานคุณก็จะได้สุขสมดังใจหวังนะอืม สามไม้เท้าสี่ดาบเขาบอกว่าให้ระมัดระวังสุขภาพบ้างนะคะนอนหลับพักผ่อนบ้างเพราะบางทีคุณทำงานหนักเกินไปโรคเกี่ยวกับกระดูก กระกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นปวดหัวช่องท้องอะไรเงี้ยกินข้าวไม่เป็นเวลานี่ให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะคือเหมือนกับว่างานคุณมันจะเยอะมากเลยแต่ยังไงอะถ้าเป็นวัยเรียนอะก็อย่าหักโหมกับการอ่านหนังสือมากจนเกินไปนะคะคุณจะสอบติดแหละคุณจะได้คณะที่ดีคุณจะได้ในในตำแหน่งในอะไรที่ดีอะในคณะ สถานที่มหาลัยอะไรที่คุณชอบอะค่ะอยากได้แหละแต่คุณอย่าหักโหมจนเกินไป คุณอย่าหักโหมจนเกินไปจนสุขภาพมันเจ็บป่วยนะคะให้ให้แบ่งแยกเวลาพักผ่อนให้เพียงพอบ้างแล้วถ้าคุณมีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์แล้วคุณควรที่จะแบ่งเวลาให้กับคนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะมันเหมือนกับบางทีถ้าคุณมุงานจนลืมครอบครัวจนทำให้คนอยู่ที่บ้านเนี่ยอ้างว้างเดียวดายเนี่ยกอดแต่เงินกอดแต่ทองเนี่ยมันก็คงไม่ดีเนาะอย่างน้อยก็ต้องมีวันของครอบครัวบ้างนะคะ อืม ต่อสักหน่อยสิดูมันก็ดีเลิศอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่า เข้าใจแหละบางทีงานมันเยอะเกินนะแต่ก็ต้องมีเวลาให้ครอบครัวนะคะ แล้วก็เลือกที่จะพักผ่อนบ้าง Queen of Wands นะมีแต่งาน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 นะสิบดาบอืม สิบดาบ เอ่อ หกดาบ The Fool อ้อ อืมมา <laughs> Knight of Pentacles นะคะ The Moon บางคนนะแม่หมอมองว่าบางคนอะ ไองานที่คุณทำอยู่นะมันรู้สึกเครียดไหม คุณอาจจะมีพร้อมทุกอย่างแล้วไง มีรักมีครอบครัวมีงานพร้อมแล้วแต่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับงานจนกระทั่งคุณรู้สึกทุกข์รู้สึกอึมครึมอะรู้สึกอึดอัด หรือบางทีที่ทำงานของคุณมันมีแต่ มีแต่คำสั่งเนาะคำสั่งลงมาให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้แล้วคุณรู้สึกเบื่อหน่ายถ้าเขาบอกว่า เออถ้ามันรู้สึก รู้สึกทำให้ชีวิตของคุณอะทำให้สุขภาพจิต นะ สุขภาพกายของคุณมันไม่ดีทำให้ต้องมาเป็นโรคซึมเศร้าโรคเครียดโรคอะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่าคุณ คุณอาจจะเลือกที่จะ ลาออกจากงาน แล้วก็ไปปลีกวิเวกโยกย้ายไปอยู่ในที่ไกลๆไปพักผ่อนกับครอบครัวของคุณก็ได้นะคะเพราะเท่าที่แม่หมอดูแล้วว่าการงานคุณอะการเงินของคุณคุณก็ไม่ได้มีแค่งานตำแหน่งเดียวกับที่ทำงานไงคุณยังมีเล่นหุ้น มันมีเล่นหุ้นเล่นเหรียญเก็บทองเก็บอะไรมีธุรกิจอื่นๆน่ะที่คุณลงทุนไว้อีกอยู่ตั้งมากตั้งมายเนาะมันเหมือนกับว่าคุณเลือกที่จะจะไม่รับไม่เอาตำแหน่งงานพวกนี้ก็ได้เพราะคุณรู้สึกไม่อยากอยู่ในความกดดัน อยากมีเวลาให้กับครอบครัวได้นะคะคุณสามารถที่จะลาออกแล้วค้นหาอิสระของตัวเองค้นหาทางเดินของตัวเองได้นะคะแต่ถ้าใครบางคนที่แบบว่า เอ่อโดนบีบออกจากงานหรือปลดออกจากงานสายฟ้าแลบ ก็ไม่เห็นต้องกังวลเลยค่ะเพราะยังไงคุณก็ยังมีธุรกิจ ที่คุณรองรับอะคุณยังมีการเงินที่รองรับอยู่อะค่ะมันเหมือนกับจริงๆแล้วในชีวิตของคุณอะไม่ว่าจะช่วงนี้หรือตลอดไปอะคุณจะเป็นคนที่ มี มีทรัพย์สินอะ มีงานของคุณอะงานประจำของคุณอยู่แล้วหรืองานส่วนตัวของคุณที่มั่นคงอยู่แล้วล่ะค่ะเพียงแต่มันอยู่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณยังจะทำงานอยู่ตรงนี้หรือว่าเลือกที่จะออกมาอยู่ ให้มีเวลากับครอบครัวมากกว่าไหมคุณเลือกตรงนี้มากกว่าตอนนี้คุณยังรู้สึกอึดอัดตัดสินใจไม่ถูกว่า จะยังคงทำงานนี้ต่อไปดีไหมหรือถ้ามีคนมาเสนองานให้คุณคุณจะรับดีไหมหรือว่าคุณจะเลือกที่จะอยู่กับครอบครัว เอ่ออยู่แบบ สบายๆอะค่ะอยู่แบบไม่ไม่ต้องไม่ต้องไป ไปเครียดเอ่อกับสภาวะแวดล้อมในที่ทำงานอีกแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นคุณสามารถที่จะเลือกตัดสินใจเองได้นะเดี๋ยวดู ไพ่พระพิฆเนศประกอบให้คุณสักหน่อยดีกว่าเนาะว่าช่วยคุณตัดสินใจดีกว่า แต่แม่หมอมองว่าเหมือนคุณไม่อยากอยู่ตรงนั้นล่ะคุณอยาก คุณอยากมีเวลาให้ครอบครัวเท่าเท่าที่ผ่านมาดูเหมือนคุณไม่มีเวลาให้ครอบครัวเนาะ อืมหลายๆคนเจอรักใหม่นะคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐานไปต่างถิ่นแดนไกลนะคืออาจจะจบ จบในที่ที่คุณเป็นอยู่นะคะบางคนอาจจะลาออกจากงานแล้วไปอยู่กับคู่ของคุณที่ต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นได้นะคะ อืม บางคนก็ อาจจะตกงานมานานแล้วนะคะแต่ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้พบรักและมีเกณฑ์จะได้เริ่มชีวิตใหม่นะคะไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลได้นะ อืมมาดูคนที่เลือกดูเลือกระหว่างงาน กับเลือกระหว่างชีวิตที่มีอิสระคุณจะเลือกอันไหนดี บางทีคุณตัดสินใจไม่ถูก อืม ภารกิจ มาเลย <laughs> เรื่องของภารกิจนะคะ เอ่อเขาบอกว่า คุณต้องดูด้วยนะคะว่าภารกิจที่คุณทำเนี่ยมันเป็นภารกิจที่คุณได้รับมอบหมายมาจากเบื้องบนไหม มันเป็นภารกิจที่มันช่วยเหลือและก่อเกิดประโยชน์ต่อสังคมไหมต่อประชาชนไหม ถ้ามันใช่ เอ่อเขาก็แนะนำว่าคุณก็ทำต่อไปได้นะคะแล้วคุณก็หาเวลาว่างเนี่ยไปพักผ่อนกับครอบครัวบ้าง นะหรือไม่ก็คุณอาจจะเลือกที่จะออกมาเป็นแบบที่ปรึกษานะคะไม่ต้องเป็นตำแหน่งถาวรที่สร้างความเครียดให้กับคุณแล้วคุณสามารถจะไปพักผ่อนที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ก็ได้เป็นแบบนั้นก็ได้เหมือนกับว่าต่อให้คุณจะมีชีวิตที่เลือกที่จะเป็นแบบอิสระเลือกที่จะเป็นฟรีแลนซ์เลือกที่จะเป็นแบบไม่ขึ้นอยู่กับใคร คุณก็สามารถที่จะปฏิบัติงานตรงนี้ร่วมด้วยได้ในลักษณะเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะคะ นะคือเขาง่ายๆว่าถ้าภารกิจเนี้ยมันมีความสำคัญต่อ ต่อส่วนรวมก็อย่าเพิ่งไปทิ้งมันนะคะแค่นั้นเองก็ยังให้ทำต่อไปนะคะเนาะ ทำแล้วดีใช่ปะ <laughs> ดูสิ เอ่อ มันจะโอเคสำหรับคุณใช่ไหม อ่าสมหวังฟูเอ่อ fulfillment นะคะโอเคแหละค่ะถ้าคุณทำลักษณะแบบนี้คุณก็จะเหมือนกับ ได้ทั้งสองอย่างอ่ะหนึ่งงานคุณก็ยังได้ทำภารกิจคุณก็ยังได้ทำสองคุณก็มีเวลาให้กับครอบครัวของคุณไง พูดพูดง่ายๆก็คือถ้าคุณเลือกที่จะเป็นอิสระแหละแต่ยังรับจ็อบทำเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไงมันก็ยังทำให้คุณยังอยู่ในหน้าที่แล้วคุณก็ไม่ต้องไปขึ้นตรงกับใครไม่ต้องไปอยู่ภายใต้ความกดดันของใครไม่ต้องทำให้สภาวะจิตมันอึมครึมไงนะคุณสามารถเลือกตรงนี้ได้นะคะอ่าถ้าหน้าไพ่ก็แนะนำมาแบบนี้จริงๆแล้วเดือนนี้แม่หมอว่าเป็นอะไรที่ดีๆสำหรับคุณแหละค่ะ ส่วนใครหลายๆคนที่เจอรักครั้งใหม่ แล้วมันอาจจะเปลี่ยนวิถีชีวิตคุณแต่รักครั้งนี้มันก็จะมาเติมเต็มเติมเต็มความรู้สึกเติมเต็มชีวิตของคุณนะคะให้คุณมีชีวิตที่ได้อยู่สุขสบายแหละค่ะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องมีการจรลีโยกย้ายถิ่นฐาน ไป ตามที่ต่างๆตามคู่ของคุณได้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีบุคคลมีอันจะมีอยู่แล้วเป็นเศรษฐีนีเป็นราชาเศรษฐีอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าภารกิจของคุณน่ะถ้าคุณสามารถทำอะไรเพื่อสังคม เพื่อสังคมได้ คุณก็ทำไปค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นภารกิจที่เบื้องบนกำหนดมาให้คุณอยู่แล้วก็ได้นะคะและมันอาจจะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเอออย่างน้อยชีวิตคุณได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ยังได้มีหน้าที่มีการงานทำอยู่ทำอะไรที่ตัวเองชอบอะค่ะเขาบอกว่าทำไปเถอะเพราะยังไงเนี่ยในสภาวะเศรษฐกิจเรื่องของการเงินการทองเนี่ยแม่หมอก็มองว่าคุณก็ยังมั่นคงดีอยู่นะคะ อ่าโอเคเนาะก็ตามนี้นะก็ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ